พ่อป่วยเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงค่ะ คุณแม่ก็ล้มป่วยเป็นโรคชักค่ะ หนูเป็นโรคชักค่ะ โรคต้อหินที่ตาค่ะ ภูมิแพ้ที่ตาค่ะ สายตาสั้น แล้วก็ลำไส้แปรปรวนค่ะ น้องชายอายุสิบสองค่ะ
น้องชายเป็นอะไร
เป็นโรคปอดแล้วก็พิการค่ะ
แล้วทำไงอะฮะถ้าสมมุติว่ามันได้น้อยแล้วมันไม่พอจริงๆอะครับ
ก็เอาเงินที่ยังมีอยู่มาใช้ค่ะ
มีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่หนูพอรู้ไหมที่บ้านเรา
ก็ห้าสิบหกสิบค่ะ
เราก็เอานั้นมาใช้
ครับ
บางทีพ่อก็แบบไม่มีข้าวกินค่ะ พ่อต้องเสียสละให้หนูกินค่ะ
ตัวเราเองเนี่ยเคยท้อไหมลูก
เคยค่ะ
อืมแล้วเวลาท้อหนูหนูทำยังไง
ก็สู้ค่ะ
เก่งมากเลยอะไรที่ทำให้เราอยากจะลุกขึ้นสู้ต่อไปคะลูก
ครอบครัวค่ะ พ่อเป็นคนหาของขายค่ะ เก็บมาตามข้างทางก็มีส้มโอเม็ดบัวแล้วก็ฟักทองค่ะ
ก็ปั่นจักรยานออกจากบ้านไปเก็บตามข้างถนนตามข้างทางครับตามมันจะมีแหล่งน้ำตามข้างถนนแล้วก็ไม่เรื่อยๆก็ไปตามสระบัวที่เขาปลูกบัวแล้วเขาไม่ห่วงอะไรเงี้ยครับก็ปั่นจักรยานไปเก็บมาครับผมแล้วเก็บมาก็มาแกะให้น้องแป้งกับแม่เขาแกะ
อย่างเม็ดบัวหนูก็จะใส่ถุงขายค่ะ ถุงละสิบบาทค่ะ ส่วนผักผลไม้หนูก็จะเอาไปเร่ขายค่ะ ส่วนขวดพลาสติก บางทีหนูก็ไปหากับพ่อตามข้างทาง หรือบางทีก็มีคนให้มาค่ะ พวกขวดพลาสติกนานๆทีจะขายได้ค่ะ ต้องรอรถมารับซื้อค่ะ รายได้ไม่แน่นอนค่ะ ถ้ามีผักมีบัวก็ได้ประมาณร้อยสองร้อยค่ะ ถ้าวันไหนออกไปแล้วไม่มีอะไรเก็บก็ไม่ได้เลยค่ะ
เราต้องการให้หนูแกะเม็ดบัวเนี่ยให้ได้จำนวนห้าสิบกรัมภายในเวลาหกสิบวินาทีเอาแต่เม็ดนะลูกถ้าหนูโยนฝักเข้ามาแบบนี้
น่าจะเกิน
ไม่ได้ ไม่ได้
ค่ะ
น่าจะเกิน
เอาแต่เม็ดนะลูกนะพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
อยากได้กำลังใจจากใครไหมครับ
จากพ่อแม่ค่ะ
จากคุณพ่อคุณแม่นะอ่ะพูดกับกล้องนี้ลูกไปถึงคุณพ่อคุณแม่
แม่ พ่อแม่ให้กำลังใจหนูหน่อยค่ะ
ครับผม
สู้ๆนะ
หนูรักพ่อแม่นะคะ หนูทำพ่อพ่อแม่ให้ได้ค่ะ
พลังใจมาเต็มเปี่ยมนะลูกนะ
ครับ
พี่ๆทีมงานกรรมการทุกคนก็เชียร์หนูนะ หกสิบวินาทีกี่กรัมลูก
ห้าสิบกรัมค่ะ
ห้าสิบกรัมนะถ้าหนูพร้อมแล้วบอกนะ หายใจลึกๆลูกหายใจลึกๆ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ เริ่มครับ
มาแล้ว
ได้สิบสองกรัมแล้วครับ ยี่สิบกรัมแล้วครับ เวลาเหลือเยอะลูก ยี่สิบห้ากรัมแล้วครับ สิบห้าวิลูก นิดเดียวลูก เวลาหมดแล้วแป้ง แป้งดูสิลูก เวลาหมดแล้วอะ หนูไม่ต้องเสียใจนะลูกเนาะ รายการบอกต้องการกี่กรัมลูก
ห้าสิบกรัมค่ะ
หนูเดินมาดูสิลูก
ห้าสิบเก้า
เนอะไม่เป็นไรนะลูกเนาะ มันพลาดไปเก้ากรัมมาลูก ไม่เสียใจเนาะ จริงๆต้องได้กี่กรัม
ห้าสิบกรัมค่ะ
แต่นี่ได้ห้าเก้า นี่คือหนูทำสำเร็จนะลูก หนูต้องดีใจสิลูก
อ้าวงงงงค่ะ
หนูทำสำเร็จลูก เย้
ครูอยากให้แป้งจำวันนี้ ก่อนเราออกมาเนี่ยความกลัวมันมันเล่นงานเราถูกไหมลูก
ถูกค่ะ
เพราะว่าเราอยู่ในความคิดแล้วเราปั้นปั้นอยู่ในหัวของเราเองว่ามันจะต้องน่ากลัวอย่างนั้นอย่างนี้แต่สุดท้ายพอออกมาเผชิญความจริงเป็นไงมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ไม่มีอะไรทำร้ายเราไปมากกว่าสิ่งที่เราคิดเองในหัวลูกความกลัวมันกลัวคนกล้า วันนี้น้องแป้งเลือกที่จะกล้าแล้วก็เผชิญกับมันครูอยากให้แป้งค่ะใช้ชีวิตเหมือนเหมือนดอกบัวที่หนูแกะ มันมาจากตมลูก มันเกิดจากใต้ตมเลยแต่สุดท้ายเขาพาตัวของเขาเองขึ้นมาบานอยู่บนเหนือน้ำลูกคนเราเกิดมาไม่เหมือนกันแต่เราจะมามืด เราต้องไม่ไปมืด เราเกิดมามืดเราต้องไปให้สว่างให้ได้นั่นคือหน้าที่ของมนุษย์ลูกโอเค
โอเค
สู้ต่อไปจำวันนี้ให้ได้ว่าทุกอย่างที่หนูกลัวมันอยู่ในหัวหนูลุยกับมันหนูจะก้าวข้ามมันไปได้ทุกอย่างค่ะด้วยความรักที่หนูมีกับคนในครอบครัวของหนูลูกครูเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากลูก
พ่อแม่หนูทำเสร็จแล้วนะ หนูจะมี ลูกชิ้นขายแล้ว หนูขอขอบคุณนะที่ ให้หนูมาวันนี้ และหนูขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่ ทำให้หนู สำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ บ้านภูลินะคะ และทุกคนที่ช่วยเหลือหนูหนูไม่มี อะไรจริงๆ นอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่น้องแป้งคว้าความฝันได้สำเร็จ ทีมงานซุปเปอร์เทนก็เดินทางไปที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อนำอุปกรณ์สำหรับขายลูกชิ้นไปส่งให้น้องแป้งและครอบครัวถึงที่บ้านเลยครับ ซึ่งนอกจากอุปกรณ์ขายของแล้ว ทีมงานก็ยังทำป้ายหน้าร้าน และตั้งชื่อตามที่น้องแป้งตั้งใจไว้ด้วยครับ หากใครผ่านไปเจอร้านลูกชิ้นกตัญญูของน้องแป้ง ก็อย่าลืมแวะเข้าไปอุดหนุนลูกชิ้นของสาวน้อยสู้ชีวิตคนนี้บ้างนะครับ รายการซุปเปอร์เทนหวังว่าร้านลูกชิ้นนี้จะช่วยสร้างรายได้ทำให้น้องแป้งและครอบครัวมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นนะครับ
ตอนนี้ Super Ten ของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับ รบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
ค่ะ
เรามีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์
อ่า
ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ
อ่า
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ